ห้องเสื้อวราภรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีประสบการณ์มากกว่า 30 ปี ห้องภาพดีเจจ๊ะเอ๋บ้านผือถ่ายรูปด่วนถ่ายเอกสารสีขาวดำครบวงจร แคนตัสลุงเอ๋บ้านผือศูนย์รวมแคนตัสตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภู ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่2มีนาคม 2568 อยู่กับผมสวัสดิ์เครือพิมายนะครับผมผู้ดำเนินรายการครับผมวันนี้ก็มีเหตุการณ์หลายๆเรื่องนะครับเกี่ยวกับลมฟ้าฝนนี่นะครับผม นะฮะที่พายุร้อนถล่มบ้านผือนะครับอุดรธานีเสา ไฟล้มนะฮะร้านค้าพังนะฮะเจ้าหน้าที่ทำการแก้ไขเร่งด่วนเลยครับผม นะฮะเมื่อวันเสาร์ที่1มีนาคม 2568 เวลา 19:20 น.นะเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายนะฮะจากพายุโซนร้อนนะครับที่พัดถล่ม นะฮะในพื้นที่โรงงานน้ำตาลอุดรธานีและ ทางเข้า บ้านโนนสมบูรณ์ตำบลคำบงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะครับผม เราจะเอาภาพรวมๆนะครับผมหลายๆเหตุการณ์นะครับใน ตำบลอำเภอบ้านผือ ใน อำเภอบ้านผือนะครับผมนะฮะอำเภอบ้านผือนะครับอำเภอบ้านผือนี้ก็ กว้างนะครับผมเปิดกว้างนะครับกว้างใหญ่นะครับอำเภอบ้านผือนะครับผมนะฮะ เราไปดูเหตุการณ์พร้อมๆกันเลยครับเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับผม นะฮะ เราไปดูภาพแรกกันดีกว่านะครับผมจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะฮะพายุถล่มบ้านผือนะครับได้รับความเสียหายยับเยินเลยนะครับผม เอาเหตุการณ์นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับภาพเหตุการณ์ก็ บ้านเรือนประชาชนพังยับเลยนะครับในเหตุการณ์นี้นะครับผม นะฮะ นี่ครับ นี่นะครับ ฤทธิ์นะ พายุ ฤดูร้อนนะครับผม นะถล่มบ้านเรือนประชาชนพังยับนะครับหลังคาเปิดเลยนะครับผมลมแรงมากนะครับก็ เตือนภัยนะครับผมเป็นวันที่สอง วันสิ้นเดือนเลยนะครับวันแรกเลยนะครับผมของวันที่1เสาร์ที่1มีนาคม 2568 นะครับผมพายุได้ฉลองถล่ม อำเภอบ้านผือนะจังหวัดอุดรธานีนะเสาไฟฟ้าล้ม ระเนระนาดเลยนะครับติดการจราจรติดขัดนะฮะร้านค้าพัง เจ้าหน้าที่เร่งทำการแก้ไขเร่งด่วนเลยนะครับผม มาดูภาพที่2ต่อไปนะครับ นี่นะครับภาพเปิดเลยนะครับผมทำให้เสียหายนะ ก็ภัยพิบัติเกิดขึ้นนะครับผมเสี้ยววินาทีก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนี่ก็ไม่ทราบนะครับผมว่าจะมาตอนไหนนะ ก็นี้คือเตือนนะครับ เนี่ยลมพายุโซนร้อนเตือนก็ว่าอย่างนั้นนู่นนะทับรถนะครับรถจอดไว้ลงรถนะครับผมนะฮะหลังคาเปิดปลิวว่อนเลยนะครับผมนี่ครับผมนี่เห็นแต่ไม้นะครับผมคานไม้นะครับหลังคาปลิวหายไปหมดเลยนะครับ นี่ ต้นกอไผ่บางนะถอนรากถอนโคนเลยนะครับผม แรงจริงๆนะครับนะฮะในโซนนี้นะครับผมภาพรวมๆในอำเภอบ้านผือนะฮะ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือก็นำมาเสนอออกอากาศนะครับผมในช่วงนี้นะครับนี่นะครับต้นไม้ใหญ่เล็กใหญ่โค่นล้มนะครับทับบ้านเรือนประชาชนได้พัง ได้รับความเสียหายนะครับโซนนี้ก็ สงสัยจะเป็นภายในวัดนะครับ ในภายในวัด ก็เห็นเนี่ย อาจจะเป็นการทำบุญหรือว่ามีงานนะครับผมพอดีฝนกระหน่ำนะฮะพายุลมแรงนะครับทำให้ เพิง ที่ปลูกสร้างนะในภายในวัดก็พังยับเลยนะครับผมนะฮะ นี่นะครับก็ยืนดูนะครับน้องหลังคานั้นพังยับนะครับเห็นแล้วโอ้ขอแสดงความเสียใจด้วยครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับเรื่องเล่าข่าวบ้านผือบ้านผือทีวีนิว HD นะครับนี่ครับอันนี้ภายในวัดนะอาจจะมีงานนะครับผมนะซุ้มต่างๆนี้พังยับเยินเลยครับผมนะเจ้าหน้าที่ก็เร่ง เข้าให้ความช่วยเหลือนะครับประชาชนที่ได้รับ ความเดือดร้อนจาก พายุโซนร้อนนะครับผมถล่มบ้านผือเมื่อวันเสาร์ที่1นะฮะเสาร์ที่1มีนาคม 2568 เวลา 19:30 น.นะเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ทำความเสียหาย จากพายุโซนร้อนนะพัดถล่ม พื้นที่โรงงานน้ำตาลนะครับอุดรธานีและทางเข้าบ้านโนนสมบูรณ์ตำบลคำบงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะครับ นี่นะครับผมนะถอนรากถอนโคนเลยนะครับ แรงจริงๆเขาว่าอย่างนั้น ครับนะครับผม นี่ครับ นี่ถนน ทีมงานขยายภาพหน่อยทีมงานขยายภาพให้เห็นเด่นชัดหน่อยนี่นะครับ เสาไฟฟ้าล้มนะครับผมนะก็ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับผมผู้สัญจรไปมานะครับถ้าเกิดว่ามีโอ้อันตรายมากนะครับลมแรงจริงๆนะครับผมช่วงนี้ก็ระมัดระวังนะครับช่วง หน้าฝน คง ฤดูร้อนนะครับพายุ ฤดูร้อนนะครับ นะทำให้บ้าน พังยับเลยนะครับหลายๆพื้นที่นะที่ไม่ได้ออกอากาศนะครับ ที่ ตำบลต่างๆนะครับผมในเขต อำเภอบ้านผือนะครับนี่นะครับ ก็ ยังไงก็ให้ระมัดระวังนะครับผมนะระมัดระวังด้วยนะครับก็ขอขอบคุณนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกๆท่านนะครับที่ลงพื้นที่แล้วก็ลงพื้นที่ช่วยเหลือ ทำการแก้ไขเร่งด่วนนะครับช่วยเหลือประชาชนนะเยียวยาเบื้องต้นก็คงจะ ถุงยังชีพนะครับผมช่วงนี้ ฝนตก แหมไม่มีเขาเลยนะครับผม ในที่เขตเทศบาลตำบลบ้านผือเนี่ยลมแรงมากเลยครับ ก็อยู่ที่หน้าร้านห้องเสื้อวราพรห้องภาพดีเจใจเอ๋นะครับตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิก็แรงมากเลยนะครับผม นะฮะลมกระโชกแรงมากนะครับบางพื้นที่นะครับมีแต่ลมไม่มีฝนนะครับแต่ คำบงนะครับคำบงก็ หนักเลยนะครับผมเสาไฟฟ้าโค่นล้มนะครับขวางเป็นอัมพาตเลยครับถนนเป็นอัมพาตในช่วงนั้นนะครับผม ฟ้าร้องไปอย่างปรางโอ้เสียวนะครับผม นะครับก็ขอขอบคุณนะครับร้านตัดเย็บเสื้อผ้าวราพรห้องภาพดีเจเจเอแคนตัสลุงเอบ้านผืออยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิ ห้างทองแม่เพจิตสาขา7ตลาดนิยมทองดีน้ำหนักเต็งทอง 100% จากเยาวราชนะครับ ครับเปิดทำการก็จันทร์ถึงเสาร์นะครับปิดวันอาทิตย์วันนี้ปิดนะครับหยุดนะครับผมยังไงก็ขอฝากเอ็กโคลิงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีคลื่นความถี่ 1457750 เมกะเฮิรตซ์นะครับอยู่ข้างล่างนะครับ ช่องตรงก็ 144925 นะครับผม นะฮะ ก็เอ็กโคลิงอำเภอบ้านผือนะครับผมก็ควบคุมดูแลโดย Hotel Sierra 3 Golf Hotel Delta ก็ผมนี่เองนะครับ แล้วก็ Hotel Sierra 7 Sierra Sierra November นะครับแอดมินจากกทมนั่นเองนะครับกันนี้ก็ได้หมดเวลาลงนะครับผม ขอฝาก YouTube นะครับบ้านผือทีวีนิวภาษาไทยเขียนเลยครับแล้วก็ Google จะอ่านข่าวสารข้อมูลนะครับเขียนบ้านผือทีวีนิวนะครับเป็นเว็บไซต์ก็ www.banphuetvnew.com นั่นเองนะครับผมนะฮะเว็บไซต์ ก็ข่าวบ้านผือทีวีนิว นะครับก็นะสนใจก็แวะเข้ามาดูได้นะครับผมนะฮะเว็บไซต์อยู่ใน อำเภอบ้านผือข่าวสารข้อมูลนะครับผมนะฮะอาจจะเป็นเว็บไซต์แรกนะครับนะฮะหรือว่าเว็บไซต์ หนึ่งในนั้นก็แล้วกันหนึ่งในอำเภอบ้านผือนะครับก็ บ้านผือทีวีนิวนะครับเว็บไซต์ นะครับที่ข่าวสารนะครับผมเพจก็มีครับ เพจก็สร้างเพจก็บ้านผือทีวีนิว นะครับ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือข่าวออนไลน์บ้านผือ ข่าวทั่วไทยนะครับเพจนี้ก็สร้างไว้เยอะนะครับผมนะฮะพวกคนก็เข้ามาได้นะครับมาลงโฆษณาได้นะครับผมนะประกาศตามหา ต่างๆนะครับผมนะขายของขายอะไรเงี้ยครับโพสต์ได้นะครับผมสบายๆนะครับผม นะเราให้ความสำคัญอยู่แล้ว นะครับ มาด้วยดีนะครับเรื่องดีๆเรื่องขายของนะครับและเป็นเรื่องอื่นเรื่องโจมตีไม่ต้องครับผมนะเพจนี้เขา สร้างสรรค์นะครับผม เพจสร้างสรรค์ นะฮะ ไม่มีลูกเพจที่จะโจมตี ฝ่ายตรงข้ามนะครับผม <laughs> โอเคนะครับ ก็หมดเวลาลงนะครับผมเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับผมสวัสดิ์เครือพิมายนะครับข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิว สวัสดีครับ ห้องเสื้อวราภรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีประสบการณ์มากกว่า 30 ปี ห้องภาพดีเจจ๊ะเอบ้านผือถ่ายรูปด่วนถ่ายเอกสารสีขาวดำครบวงจร แคนตัสลุงเอบ้านผือศูนย์รวมแคนตัสตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภู